สวัสดีจ้า วันนี้ เดินเปียกฝนกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดู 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 อ๋อ เฮ้ย เปียกฝนกลับบ้านจ้า เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันงอนเราอะ <laughs> มันงอนเราอะ มอเตอร์ไซค์มันงอนเรา ไฟไม่มี ขับไม่ได้นะคะที่นี่นะ <laughs> ไฟใหญ่มันไม่มีนะ ขับไม่ได้นะจ๊ะ ผิดนะคะ ผิดกฎนะคะ เราก็เลยถือโอกาสเดินมารอรถเมล์นะคะ ทุกท่านจ๋า นี่ก็เป็นโรงงานเนาะ ต้นไม้ต้นไรกำลังสวยเลยเนาะพี่น้องจ๋า ฝนก็ตกนะพี่น้องจ๋า ใส่อะไรรู้เปล่าเนี่ย ใส่อะไรมารู้เปล่า นี่ไง ชุดเรา <laughs> ออกมาจากโรงงาน ไม่นึกว่าฝนจะตก ไม่เอาเสื้อกันฝนมาด้วยนะพี่น้องจ๋า ดูอนาถาเหลือเกินเนาะ ชุดเราเห็นไหม <laughs> อนาถาเหลือเกิน ชุดกันฝนเรา เออ เปียกฝนกลับบ้านนะจ๊ะทุกท่านจ๋า เออ เขาหัวเราะเราอีก เออ ไม่แปลกหรอก ใส่ถุงที่ทำงานนี่แหละ <laughs> คลุมหัวเลย เออ ไม่แปลกหรอกจ้ะ มันกันฝนได้ อะไรก็ใส่ไปเถอะ ดีกว่าเปียกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ดีกว่าเปียกเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูรถไฟ เห็นไหมรถไฟ อื้อหือ กำลังมาเลยรถไฟนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่รถไฟนะจ๊ะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะคะ ไปนั่งรอรถเมล์อยู่ตรงนี้แหละ สถานีรถเมล์แล้วก็รถไฟด้วยนะจ๊ะทุกท่านจ๋า โอ้ย อ่ะ มาเดินเป็นเพื่อนหน่อยพี่น้องจ๋า อะไรก็อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยหนาวเด้ ฝนตกพุ้น ว่ามันธรรมดาเด้ ฝนตกนี่ เออ นี่เป็นถนนรถไฟนะเนี่ย รถไฟ ตรงข้างบนเนี่ย สะพานเนี่ย เป็นรถไฟนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ไม่ถนัดเลยนะ ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย ไม่ใช่ถุงปุ๋ยหรอกจ้ะ ถุงใส่ที่ทำงานนั่นแหละจ้ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มาเดินตากฝนด้วยกันจ้ะ อือหือ มาเดินเปียกฝนด้วยกันนะจ๊ะ ใครตาลายมั่ง <laughs> โทรศัพท์เราก็เปียกนะเนี่ย ตาลายมั่งเนาะ ใครตาลายมั่งเนาะ ใครตาลายมั่งเนาะ นี่ ก็เดินมานะจ๊ะทุกท่าน ตาลายก็อย่าว่าข่อยเด้อ ตาลายหรือว่าโทรศัพท์ลายเพราะฝนมันตกใส่ ไม่รู้ก็ไม่รู้นะเนาะ ผักเราก็แก่หมดแล้ว ไม่รู้ว่าเขานะ แต่เป็นผักเรานะ นี่ นี่ รั้วเขาแต่ผักเรานะ <laughs> รั้วเขาแต่ผักเรา โอ้ย ตาย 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 นี่ ดอกไม้อะไร ชมดอกไม้ซะดีๆ นะ เออ สวยไหมจ๊ะ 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 สวยเหมือนกันเนาะ สีอมชมพู โอ้ย นี่ก็สวย บ้านเขานะ <laughs> แต่ดอกไม้เรา <laughs> บ้านเขานะคะ แต่ดอกไม้เรานะคะ เออ สวยสวย เห็นไหม นี่กำลังขึ้นบานนะ สวยนะพี่น้องจ๋า งามบอ งามบอ ดอกไม้สวย